แม้ชีวิตได้ผ่านเลยวัยแห่งความฝัน วันที่ผ่านมา
น้ำใจคนไทยกว้างใหญ่ไพศาลยิ่งกว่าทะเล แม้เผชิญปัญหาหนักเพียงใด ก็พร้อมที่จะฝ่าฟันวิกฤต และขณะนี้ชาวไทยจังหวัดชายแดนภาคใต้ และชาวไทยหลายจังหวัดเผชิญวิกฤตอีกครั้งกับปัญหาน้ำท่วม ไม่มีที่อยู่อาศัย ไม่มีสิ่งของอุปโภคบริโภคของกินของใช้ที่จำเป็น ยารักษาโรค ขอพวกเราชาวไทยจังหวัดชายแดนภาคใต้ ได้ประทับน้ำใจ ส่งมอบกำลังใจที่ดีต่อพี่น้องชาวไทยของเรา ที่ประสบอุทกภัยกับปัญหาน้ำท่วมอีกครั้ง อาจจะเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆแต่มีค่าสำหรับพวกเขา ขอส่งกำลังกายกำลังใจให้พี่น้องของเราผ่านพ้นวิกฤตเหล่านี้ด้วยนะครับ
คืนไหนใจแพ้ตัว คืนแล้ววันอันน่ากลัวตัวแพ้ใจ ท่ามกลางแสงสีสิวิไล อาจหลงทางไปไม่ยากเย็น คืนนั้นคืนไหน ใจเพ้อฝัน